โอ้ยวันนี้มันเป็น Final อี พี แล้วมันใจหายเหมือนกันเนาะ
ใช่ครับแม่ก๊อต
ใจหายไปอยู่ที่ใคร
อยู่แถวๆนี้แหละแถวๆนี้แหละ
อ๋อ ใจหายไปอยู่ที่ฉันแหละนะคะ อ่าวันนี้นะคะ ขอฝากภาพบรรยากาศนิดนึงเนาะนะคะ หลายๆคนนะคะ เก็บภาพบรรยากาศนะคะ ความประทับใจในครั้งนี้ไว้นะคะแฮชแท็กนิดนึงค่ะแฮชแท็กนะคะ vice versa final อี พี กันเยอะๆนะคะ เอาให้ติดเทรนด์โลกไปเลยนะคะทุกคนค่ะ
สวัสดีครับทุกคนจิมมี่นะครับรับบทเป็นปืนครับ
สวัสดีครับซีครับรับบทเป็นทะเลครับ
อ่ะวันนี้นะคะ Vice Versa ของเรานะคะ รักสลับโลกนะคะ เดินทางมาถึง Final อี พี กันแล้วนะจ๊ะ ได้เข้าไปดูกระแสตอบรับของแฟนๆ บ้างไหมใน Twitter หรือว่าในโซเชียลมีเดียต่างๆนะจ๊ะ รู้สึกยังไงบ้างไหมจ๊ะลูกจ๋า
ก็ซีก็แอบเข้าไปส่องอยู่บ่อยๆ ก็รู้สึกว่าแต่ละ อี พี เนี่ยมันก็มีความแบบเออเขาให้กำลังใจกันอยู่เรื่อยๆ ก็รู้สึกว่าประทับใจแล้วก็ ดีใจที่ว่าทุกคนเนี่ยคอย support เราสองคนไม่ว่ามันจะเป็นยังไง ผมรู้สึกว่ามันได้เติมเต็มส่วนที่หายไปของผมอะครับ ก็ขอบคุณครับ <laughs> ขอบคุณค่ะ
ครับก็จิมก็ดูตลอดครับตั้งแต่ เอางี้ย้อนย้อนไปตั้งแต่ Pilot Trailer เลยดีกว่านะครับก็เอ่อก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ให้การตอบรับเอ่อคู่ของเราเป็นอย่างดีตั้งแต่แรกนะครับที่รู้ว่าเราจะมาเล่นคู่กันนะครับตั้งแต่ Pilot Trailer เลยนะครับย้อนไปปีนึงแล้วตอนนี้ก็ ย้อนผ่านมาจนถึงตอนช่วงที่เราถ่ายทำช่วงแรกๆก่อนที่ Trailer Official Trailer จะปล่อยนะครับทุกคนก็คอยดูว่าเอ้ยวันนี้เราถ่ายคิวที่เท่าไหร่แล้วคอยส่ง food support มาให้คอยให้กำลังใจอย่างสม่ำเสมอนะครับจิมก็ขอเป็นตัวแทนแล้วกัน ทั้งผมซีแล้วก็นักแสดงทุกคนรวมถึงทีมงานทุกท่านก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่คอย support เราตั้งแต่ตอนที่เราถ่ายทำกันมาตั้งแต่ช่วงแรกๆจนถึงวันที่ Official Trailer ปล่อย ที่มีซีนงำๆซีนวันแรกที่เราที่เราได้รู้จักในฐานะงำๆนะครับก็ ก็จำได้ว่าวันนั้นก็ทุกคนก็ให้การตอบรับเป็นอย่างดีก็ขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งเช่นกันแล้วก็รวมจนถึงพอมาถึงวันที่ซีรีส์ on อี พี หนึ่งก็ทุกคนก็ยังให้การตอบรับเป็นอย่างดีมาโดยตลอดจนถึงทุกวันนี้ครับก็จิมก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆนะครับก็วันนี้ มันเดินทางมาถึงวันสุดท้ายและวันที่เราจะต้องส่งตัวละคร กลับเข้าไปสู่ในนิยายของเขานะครับแต่ว่ายังไงพวกเราก็ยังอยู่ด้วยกันตลอดนะครับจิมเชื่ออย่างนั้นแล้วก็ รับรองว่า เราจะต้องเดินไปด้วยกันต่ออย่างแน่นอนครับ